รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
อยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เอาละครับสัญญาณยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นแล้วแดงต่อยซ้ายต่อยขวาแดงต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินเย็บซ้ายเหมือนเย็บซ้ายเย็บขวาแดงตีเข่าตีศอกถีบแล้วถีบหน้าโอ้โหลูกนี้คกบดยาบดยามาเลยต่อยซ้ายต่อยขวาคกบดยายายา
อะไรอะภาคลืมหูลืมตาหน่อยดิคุณ น้องมวยเขายังไม่ต่อยกันเลย
ยังเลยเหรอ หมดยกครับ
ขมุม
ยกที่สองเริ่มขึ้นล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงจ้ำเข้าไปแล้วจ้ำเข้าไปแล้วล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงได้เปรียบอยู่สองช่วงตัวสองช่วงตัวล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเศรษฐีเรือทองเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ภาคอะไร
ภาคเรือ
โอ้ยนี่มวย
อ๋อนี่มวยเหรอ
มาล่องน้ำดงน้ำแดงเลย
หมดยกครับ
ครับ
ยกที่สามเริ่มขึ้นยกที่สามเริ่มขึ้นนะครับน้ำเงินต่อยซ้ายต่อยขวาน้ำเงินเตะขวาแดงศอกซ้ายน้ำเงินเตะขวาแดงศอก
เดี๋ยว นี่ที่หลังก็พากกันดูหน่อยสิเขาต่อยกันยังไม่ได้มีเตะซ้ายเตะขวาเลยคุณพากอะไรเนี่ย
คุณถ่ายทอดสดนะเขาจะต้องต่อยตามที่ผมพาก
อ้าว
เดี๋ยวนะครับปกติเราจะต้องพากตามที่คนต่อยไม่ใช่เหรอครับ
เอ้ยไม่ได้ถ่ายทอดสดคนดูจะได้มันตามที่ผมพูด เอ้ยเสียชื่อเสือสมิงหมด
ครับผมเสือสมิงในสมิงขาว
สมิงขาวเอ้า หมดยกครับ
เข้ามุมแยกก่อนแยกก่อน เข้ามุมครับ
ยกต่อไปครับ
ยกต่อไปยกที่สี่
ต่อยซ้ายต่อยขวาแต่งตรงไป ดีมากดีมาก
อะไรกันเนี่ย
อุ้ยดีมากแม่
นี่ แม่ก็อยู่นี่
แม่ครับ
อะไรกันอะไร
แข็งแรงมากเลยครับ
ให้มาซ้อม acting มาทำอะไรกันเนี่ย
ทำอะไรกันวะ
ขอโทษครับตอนนี้คือว่าเรากำลังถ่ายทอดสดกันอยู่ครับ
ถ่ายทอดสด
ถ่ายทอดสดเหรอคะ
ถ่ายทอดสดมวย
ไอ้เรื่องชกมวยทำไมไม่บอกคุณเอมมี่ล่ะคะเขาถนัด
ใช่เราวิ่งเข้าไปดูก่อนเลยอันดับแรกเนี่ย
เข้าไปได้เข้าไปได้กำลังต่อยกันอยู่ครับ
ทำไม่ได้เหรอ
แม่ต้องเข้าไปเช็คกระจับก่อนนะ
ไม่ใช่
ให้กรรมการก็เช็คค่ะ
อ๋อเข้าไปดูหน่วยเขาหน่อย
หน่วย
นวม
เอายังไงดีคะนี่ฉันต้องการจะให้คุณนายนะมาดูการซ้อม acting ค่ะ
แป๊บเดียวเดี๋ยวพอถ่ายทอดเสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวเราค่อยฝึก acting กันครับ
นี่ยังไม่ได้ acting อะไรกันเลยเหรอ
ยังผมว่าเดี๋ยวเรามาดูมวยกันก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ชก
โอ้โห หมดยกครับ
เฮ้ยอย่างนี้เอาไปเก็บกันตัดเข้าโฆษณา
ไอ้มวยอะไรวะกรรมการดงนกเนี่ยเฮ้ย
โอ้ ตายเลยโฆษณา
โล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  <coughs> ท่านผู้มีกลิ่นปากทุกท่านไม่ต้องตกใจกลิ่นปากเกิดจากความร้อนในของร่างกาย มิฉะนั้นท่านควรกินปลาหมึกย่างแล้วกลิ่นปากของท่านจะหายจางไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดจะเหลือแต่กลิ่นปลาหมึก เหม็นไปทั้งประเทศ มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้นี่คุณจะไปนั่งตบยุงกันทำไมนี่กยากันยุงตาหัวไก่จุดปุ๊บติดปั๊บไม่หลับกลางคันท่านสุภาพสตรีที่ประจำเดือนไม่มาตามปกติ ใช้ถ่านไฟฉายตรากบ
เกี่ยวอะไรอะ
โกตักโกตักโกตักผ้าอนามัยของอังกฤษใช้แล้วไม่เหนียวเหนอะหนะท่านสุภาพสตรีที่ใช้โกตักและไม่ควรทิ้งโกตักนะครับ ควรเขียนชื่อตัวเองบนหลังโกตัก แล้วส่งไปชิงโชคที่ตู้ปน804กรุงเทพพระมหานคร โกตักมีจำหน่ายตามร้านขายจักรยานทั่วไป
ตัด
โอ้ย
ตายแล้ว
โอเค
แล้ว
ทีนี้มวยถ่ายทอดเสร็จแล้วครับ
ถ่ายทอดเสร็จ
คุณคงขายถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเลยเรามาซ้อม acting กันเลยค่ะ
โอ้ยพร้อมอยู่แล้วคุณมาร์ค
นี่คุณนายเชิญนั่งก่อน
ไอ้มาร์คไปไหนไอ้มาร์คไปไหน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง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 ก่อนนั่งก่อน
ไอ้ที่บอกว่าจะซ้อมฉากไหนอะละครอะไร
อ๋อผมเตรียมกับทีเด็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋องั้นลองดู
เอาอย่างนี้นะฮะ acting การขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเพราะว่าเป็นละครพีเรียด ขับมอเตอร์ไซค์ตายในเรื่องนุ่งโจงกระเบนขับมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวคุณคะขอโทษนะคะละครพีเรียดคือละครย้อนยุคคุณพูดอะไรผิดหรือเปล่าคะ
ผิดอะไรตรงไหนฮะ
ละครพีเรียดคือละครย้อนยุคห่มสไบห่มผ้าแถบ
แล้วเขานี่ผมบอกให้เขานุ่งโจงกระเบนขับมอเตอร์ไซค์
นุ่งโจงกระเบนขับมอเตอร์ไซค์
ครับ
ตายแล้ว
แค่เขาขับอยู่กรุงเทพทะลุมาที่กรุงศรีอยุธยา
ไปพบเรื่องดีอ่ะ
ไปหยิบมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่ง
ไปหยิบมอเตอร์ไซค์
หยิบมอเตอร์ไซค์มา ดีมากขอโทษนะ หยิบมอเตอร์ไซค์ครับไม่ได้หยิบลูกหมามาครับมอเตอร์ไซค์เข็นมาดิครับเข็น
อ๋อเข็นมาเหรอครับ
ยังไงฮะจะไม่เข็นน้ำนะครับไม่ถูกต้องครับแบบค่อมแล้ว
อ๋อค่อมแล้วเอามาเลยนะครับได้ครับ
ค่อมแล้วจุงมาเลยครับ
ค่อมเลยค่ะ
ดีมากครับโอเคครับอย่างนี้เขาเรียกมอเตอร์ไซค์อะไรครับ
chopper ครับ
อ๋อแฮนด์จิงโจ้
แฮนด์จิงโจ้
หยิบกุญแจมาหนึ่งดอกครับ ไขไปที่คอครับไขไปที่คอคอมอเตอร์ไซค์ครับ คอมอเตอร์ไซค์ครับคอมอเตอร์ไซค์หยิบมอเตอร์ไซค์อ่ะไขไปที่คอไอ้ดอกนี้ไม่ใช่โยนทิ้งครับ หยิบไปดอกครับไขไปที่คอ อุ้ยดอกนี้ไม่ใช่โยนทิ้งครับ หยิบใบดอกครับไขไปที่คอครับ <laughs> โยนทำไม ดอกนี้ใช่แล้ว เสียบกุญแจ
พี่ครับโยนมาให้หน่อยครับ
โยนกุญแจให้หน่อย ขอบคุณครับที่พี่ที่ร่วมติ๊งต้องกันนะ หยิบกุญแจเสียบเข้าไปครับบิดนิดนึงโอเคครับเตรียมตัวสตาร์ทเครื่อง มัง แม่ง ตัด แม่งแม่งพ่อเนี่ยเอาด่าผมไปอ่ะ
เดี๋ยว
เอ๊ะผมไม่ได้
ไม่จริงๆแล้วว่าคุณเอาเสียงแว้นใช่ไหมฮะ
ท่อรีบไม่เอา
เอาท่อใหญ่ๆ
เอาธรรมดา
เดี๋ยว
เตรียมตัว
ใจเย็นใจเย็น
หยิบกุญแจ ขึ้นมาทำไม ยัง
อยากไปด้วยอ่ะ
ไม่ใช่มอไซค์บอยคอลัมเจียดนะ
เตรียมตัวสตาร์ทเครื่อง แบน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 ตกเกียร์หนึ่งป่า เกียร์สองป่าเกียร์สามป่าเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกเกียร์เจ็ดเกียร์18
มอเตอร์ไซค์ที่ไหนมี 18 เกียร์แล้วครับ
เอากี่เกียร์ครับ
4 เกียร์เครื่องก็จะพังอยู่แล้ว
โอเคเอา4เกียร์พอเกียร์หนึ่งป่า เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ ไฟเขียวเบรก ไฟเขียวเบรกครับ ไฟแดงไฟแดง ไฟแดงนิ่งๆไฟแดงนิ่งๆไฟแดงเกียร์หนึ่งป่า เกียร์สอง มองซ้ายมองขวาไม่มีใครเบรกไฟแดง เป็นเวลาเดียวกับที่นางเอกครับนางเอกมายืนขายพวงมาลัยที่สี่แยกไฟแดง
แล้วได้ตั๋วยัง
นางเอกเดี๋ยวผม
เอางี้ค่ะเรื่องนางเอกใช่ไหมคะ
ครับ
เรื่องเลยค่ะตรงนี้ข้างตู้หมดเลยเอาเบอร์ไหนคะ
เรื่องนางเอกไม่ได้เรื่อง
เกาหลีค่ะ
คุณ
ไม่ได้เหรอคะ
โอ้ย ออกมาออกมาออกมา เดี๋ยว
ตกลงเอาคนนี้
เป็นนางเอกครับ
พากเขาด้วยครับ
นางเอกนี่ก็ต้องออกหน้าแบบพีเรียดพีเรียดเห็นไหมฮะหน้าตาเขาเหมือนทรงไทยไหมฮะ
โอ้โห
เล่นตามภาคตามที่ปากผมภาคผมหัวเราะหัวเราะคุณตามโอเค ยัง ต้องฟังผมด้วยครับ คุณคะ คุณคะ ขอหนูไปด้วยได้ไหมคะ พระเอกพูดหันมาช้าๆหันมาช้าๆหันมาช้าๆหันมาช้า
ไม่ได้หันนะ
น้องสาว ไปกับพี่ไหมจ๊ะ น้องสาว ไปกับพี่ไหม
จ้ะ
ยังพูด รอผมพากก่อน ปากต้องตรงกันโอ้ย ไม่ใช่เบิ้ง เขาโน่นเสียงหัวเราะจำดิ
เฮ้ย ขำอะไรนักหนา
อ๋อนางเอกเมา
พี่จ๋าให้หนูขึ้นรถเลยนะคะ
และแล้วนางเอกก็โดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ทันที เตรียมตัวเกียร์หนึ่งไป โอ้ย นี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่สัตว์ประหลาดจะได้แยกร่างได้
อ้าวทำไมไม่หินมาทางนี้
โอ้ยหินอ๋อพีเรียดต้องพูดหิน ขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่งเฮ้ย ผู้หญิงนั่งไพ่ดูนะ
อ๋อ
กอดเอวกอดเอวกอดเอวอย่ารังเกียจพระเอกกอดเอวเอาหน้าซบ พระเอกหันมาพระเอกหันมาเห็นหน้านางเอกมีอารมณ์ถุยเสลดใส่เฮ้ย มันตกแค่หนึ่ง โค้งซ้าย ซ้ายซ้ายตรงนี้โค้งซ้าย โค้งขวา ทางตรง บิดไป120 180 200บิดไป1,500
โอ้ยไม่ใช่ค่า พัน
120มามอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพาน เฮ้ยมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพาน อะไรโอ้ ขึ้นสะพานทำไมไม่พร้อมกัน
ล้อหน้ามันขึ้นก่อน
ล้อหน้าขึ้นก่อนแล้วคุณ
ขึ้นทีหลัง
ล้อหลังตามโอเคผมเข้าใจผิดขอโทษ120มอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพาน
มีลังเล
เดี๋ยว เฮ้ยเมื่อกี้ล้อหน้าขึ้นก่อนทีนี้ทำไมทีนี้สามล้อหลังขึ้นก่อนทำไมล้อหลังไม่ขึ้นก่อน
ผมถอยหลังขึ้นสะพานครับ
โอ้โหปัญญาอ่อนหรือเปล่า
อันนี้ก็สนุกดีนะ
เอ๊ะไม่ทราบว่าคุณนายพอจะร่วมได้ไหม
มาไล่
หยิบมอไซค์หยิบมอไซค์ ไม่จุง
จะเพี้ยนดิ ไปคุณนายนะคะ
คุณนาย
กูเป็นผู้อำนวยการสร้างนะมึงมาตีกูได้ยังไงอะ
เราจะมาเล่นปัญญาอ่อนนี่ทำไมไม่ต้องเล่นให้พวกผมเล่นอย่าง
ก็เป็นคนลงทุนไงลงทุนไง
พุ่มกับว่าไงครับแบบนี้
ว่าไง
ไม่รู้ว่าคุณนายชอบป่ะล่ะ
มันก็ดีนะคุณนายแต่ว่ามันออกตลกไปหน่อยอะค่ะ
สมัยนี้หนังมันต้องออก comedy
ไงครับ
โอ้ยถ้าสนุกสนานขนาดนี้นะคะได้เวลาแล้วค่ะ
ได้เวลาเปิดกล้อง
ได้เวลาปิดบริษัทอะค่ะ
ยังไม่ได้เปิดเลย
ที่ออกจะสนุกนะคะล้อหลังขึ้นก่อนล้อหน้าก็มีนะครับ
มันสนุกอะค่ะ
แล้วมีขึ้นสะพานแบบดีเลย์ก็มีนะ
ใช่นี่ฉากแรกก็ฮาแล้วกุญแจแทงคอ
มันได้หมดนะฮะ
มันก็ดีนะคะคุณนายแต่ว่ามันตลกไปหรือเปล่าคะ
ไม่ผมว่าจะสนุกนะตัวปูเขาปูโป๊ะป้าโป๊ะป้าคนเดียวเลยเนี่ย
ก็ได้อยู่แล้วอะค่ะ
แล้วมันยังไงอะ
แล้วจะเอานางเอกไอ้พระเอกอะไรที่มันมาดึงคนได้มีไหม
ผมมีนางเอกจากต่างประเทศเนี่ยมาแนะนำให้รู้จักครับ
เฮ้ยแล้วทำไมไม่มาแนะนำตั้งนาน
คุณจะพาผู้หญิงมาให้พวกเรารู้จัก
ใช่ครับ
พามาให้รู้จักอีกแล้วเหรอคิง
อีกแล้วเหรอ
นางเอก
เฮ้ย
นักแสดง
คนเก่ายังเคลียร์ไม่จบเลยคนใหม่มาอีกแล้วเหรอ
อันนี้ในเรื่องครับในเรื่องครับ
ในเรื่องเขาคือ
เอ็กต้าครับ
เฮ้ย
ลิซ่า
ลิซ่าครับลิซ่า
ไหนอะเขาอยู่ไหน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับลิซ่าครับผม
เฮ้ยลิซ่าจริงด้วยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
อะไรอ่ะ
What นี่เดี๋ยวนะคะเขาพูดภาษาอังกฤษใช่ไหม Where you come from?
มาจากไหน
อันนี้เข้ามาจากฝรั่งเศสครับฝรั่งเศส
Come from
Paris
Paris ฝรั่งเศส
ปารีสมอนทอน
มาจากเมืองนอกต้องทักทายกระบองตะเลโว บองชู
ลามองวบนระเบียง
ฮะมึงพูดอะไรวะ
ชัด
ลามองวบนระเบียง
อ๋อไม่ยากไม่ยาก อะไรนะพูดอะไรนะ
ลามองวบนระเบียง
อ๋อฉันมาเมืองไทยต้องใส่แว่นเพราะสายตาเอียง
No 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 no
อะไรอะไรอะไร
ขออีกทีนะขออีกที
ลามองวบนระเบียง
เราหมดขอเป็นเบียร์
ใช่เปล่า
No no no
Speak speak
ลามองวบนระเบียง
อ๋อเขาบอกอยู่แถวบางบัวทองอยู่แถววัดโพเลียง
มองวัวบนระเบียง
มันแปลว่าอะไร
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าข้าวหมดเหลือแต่แกงเลียง
ไม่ยังมีอีกเหรอ
No ไม่ใช่ ฉันมาถึงว่าทำไมปล่อยให้ฉันเนี่ย ลงเครื่องบินไม่มีใครไปรับเลยปล่อยให้ฉันนั่งแท็กซี่มาเนี่ย
หมายความว่าฉันน่ะ
ไม่ต้องแปลแล้ว
อ๋อนั่งมาเองเหรอคะเนี่ย
ใช่
ขอโทษค่ะที่คุณพามาเนี่ยชื่อในวงการเขาชื่ออะไรคะเนี่ย
เขาชื่อลิซ่า คิปลิงครับ
คล้ายๆกับลิซ่าแบล็คพิงค์ที่เกาหลีเลยอ่ะแต่ดูจากสภาพไม่เหมือนลิซ่าแบล็คพิงค์เนาะ
เหมือนอะไรอ่ะ
ลิซ่า backpack แล้วกัน
นอนต่อข้าวสารปะเนี่ย
กระเป๋าใหญ่อ่ะ
มึงด่ากูเหรอดีนะกูฟังไทยไม่รู้เรื่องถ้ากูฟังรู้เรื่องกูตบมึงเลยนะ
ด่าเป็นฝรั่งเศสทำไมกูฟังปารีสรู้เรื่องวะ
พูดภาษาไทย
เดี๋ยวตอนเปิดตัวมาลิซ่าเนี่ยเต้นเพลงอะไรไม่รู้เหมือนไทยเลยจริงๆลิซ่ามันต้องเต้นเพลงของเขานี่เอมมี่เขารู้
มา
โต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  อาเยอาเย โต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 
มึงด่ากูเหรอ
อะไรด่าอะไร
ด่ากูตุ๊ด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 น่ะ
กูไม่ได้ด่ามึงเพลงแบ็คพิงก็เป็นการยิงตรูดตรูดตรูด
อ๋อขอโทษ
เดี๋ยวล้มแรงนะแต่เป็นหมอนรองกระดูกอีก
เดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวอะไร
ดิฉันเข้าใจแล้วค่ะเขาชื่ออะไรนะคะ
ลิซ่า
อ๋อดิฉันว่าคุณลิซ่าเนี่ยเขาจะต้องมาสร้างเรตติ้งใน คุณลิซ่าเนี่ยเปรียบเสมือนตัวเงินตัวทองของพวกเราเลยนะคะ
เรียกเงินเรียกทอง
ไปบอกกับคุณนายไปบอกกับคุณนาย
มานี่มานี่มานี่
กระซิบข้างคุณนาย
เข้ามาเนี่ยเหนื่อยหิวหิวเดี๋ยววันนี้ว่าจะเลี้ยงหมู
โอ้ย
อะไรของมึงวะ ขอต้อนรับนางเอกเบอร์ใหม่ที่จะมาดึงกระชากเรตติ้งของทางช่องเรานะคะ
ดีมาก
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณลิซ่าคลิปลิงก์ค่ะ
ทำไมปรบมือครั้งเดียวเองคะเนี่ย
มันเป็นธรรมเนียมของที่นี่อยู่แล้วครับ
เป็นธรรมเนียมก่อนที่นี่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นบ้านฉันปรบมือครั้งเดียวเขาตบให้คนตายนะคะ
นี่ไปซื้อตัวมาราคาเท่าไหร่เหรอคะเนี่ย
3 ล้านปอนด์เลยนะครับ
3 ล้านปอนด์
ครับ
มันแพงจังเลยอะ
ขนมปังครับ
อ้าว
โอ้ยตายแล้วใครเอาอะไรไปวางตรงนี้
เป็นไรคนละหมอนรอง
คุณลิซ่าเนี่ยนะคะที่มาสร้างเรตติ้งในห้องห้องนะคะคุณนายขาคุณนายต้องรับเขาไว้นะคะคุณนาย
ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
คุณนายต้องรับไว้นะคะ
ไล่เลยไล่เลย
บอกเลยว่าคุณนายรับไว้เนี่ยมีแต่เงินตาทองที่โกยเข้ามาในบริษัทของเขาหลักคุณนายขาเราว่าจังสันหลักบาจังจีหลักบาจังจีหลักบาจังสันหลักบาเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เขาจะเล่นอยู่
มันเยอะแล้วมันหลายรอบแล้ว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
พาไปเลี้ยงดูแลดีกว่านะ
เขามาเนี่ยเหนื่อยหิวหิวเดี๋ยววันนี้ว่าจะเลี้ยงหมูกับ
โอ้ย
อะไรของมึงวะ กูเป็นผู้ลงทุนนะมึงมาเปิดกางเกงนุ่งกางเกงใน
เปิดแล้วยืนตดพูด
คุณนายพูดว่าจะเชิญพวกเรา
จะไปเลี้ยงหมูกระทะ
ที่ไหนครับ
ที่บ้านเลย
ครับคุณนาย ต้อนรับคุณลิซ่า
ก็รับคุณลิซ่า
ว้าว
โอ้ดีๆครับวันพวกเราไปมีใครจะไปไหม
ดีค่ะ
ไปด้วย
เรือไปด้วยตัว
ขอตัวไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปใช่ไหม
ขอตัว
ไปไหม
ก็ได้ไปค่ะสิไปเที่ยวบุญบั้งไฟยโสธรค่ะ
ไปไหม
ไปเฝ้าเอา
ไปไม่ไปไม่ไป
ไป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 ที่บ้านเลยไปที่บ้านเลยมาเลยมาเลย
เต้นด้วยค่ะเต้นด้วยค่ะเต้นด้วยค่ะ
โอ้โห เก่งแบบนี้มันถูกใจจริงๆมาเนี่ยมาเต้นใกล้ๆแล้วว่าจะให้ทิป
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้ยไอ้มันเต้นอย่างนี้สิวะ
อยากกิน
เอาไปเอาไปนี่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 เอาไปไม่ต้องนะเอาไป
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยจะไกลๆได้ด้วยเหรอ
โอ้ยเพลงโอ้ยใส่มาเลยใส่มาเลยใส่มา
นี่ มาตรงนี้มาสิขานี่เลยค่ะขนาดภาพ
เฮ้ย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 
โอ้ยนักมวยไม่ถอดกระจับเหรอคะ
ถอดแล้ว ให้ทิปให้ทิปให้ทิป
ได้ค่ะให้ทิป เขาอุตส่าห์
อันนี้ค่ะ
คนนู้นคนนู้น
โอ้ยแซ่บจริงเลยอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยเอาเว้ยเร็ว เดี๋ยว
มาทำไมกูไม่ได้เรียก
ไปเต้นไปเต้นไปเต้นตรงนู้นไปเต้นตรงนู้นเลยครับไปเต้นตรงนู้นไปยืนเต้นรอไว้ครับ
โอ้ my god บ้าบอจริงๆเลยอะไรกันเนี่ยคะเนี่ย
อะไร
นะครับคุณลิซ่า
ไม่มีใครสนใจลิซ่าเลยลิซ่ากลับดีกว่าค่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะอ่ะขอต้อนรับนางเอกเบอร์ใหม่ที่จะมาดึงกระชากเรตติ้งของทางช่องเรานะคะ
ดีมาก
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณลิซ่าคลิปลิงก์ค่ะ
ทำไมปรบมือครั้งเดียวเองคะเนี่ย
มันเป็นธรรมเนียมของที่นี่อยู่แล้วครับ
เป็นธรรมเนียมก่อนที่นี่
ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นบ้านฉันปรบมือครั้งเดียวเขาตบให้คนตายนะคะ
ที่ฝรั่งเศสนี่เวลาคนตายเขาตบมือให้ด้วยเหรอครับ
ตบสิครับคุณไม่รู้หรอกคุณเป็นคนชั้นต่ำ
ตายแล้ว นี่ไปซื้อตัวมาราคาเท่าไหร่เหรอคะเนี่ย
3 ล้านปอนด์เลยนะครับ
ฮะ3 ล้านปอนด์
ครับ
มันแพงจังเลยอะ
ขนมปังครับ
ทำเรื่องอะไร
แผลเก่า
พระเอกคือใครคะ
ผมเองครับ
จ้า
คุณกงงูครับ
โอ้ยชอบมากพี่กงงู
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ดูสิดูสิชอบเหรอ
จะอ้วก